วันนี้คุณชายคุณยายมาทำน้ำเงี้ยวให้กินนะจ๊ะ รอชมกันเลยนะครับ นี่ยังไม่กินข้าวเช้าเลยเชื่อไหมเนี่ยรอกิน ขนมจีน
Okay.
โอ้
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
นี่มีเลือดด้วย ลูกมืออยู่นี่ครับพม่าสาวพม่าลูกมือคุณยายครับ นี่วันนี้คุณแม่เรามา เจียวกระเทียมนะจ๊ะเสร็จแล้วเหรอ ทำกับข้าวให้กินไม่พอนะครับต้องเจ็บตัวด้วยวันนี้ นี่มืออาชีพระดับโลก แซ่บนะ นัวๆเลย
น้ำตาลนัว
ดูเดือดเลย
เลิศ
<laughs>
ครูตักไก่ให้เห็นครู โอเคเอาไปใกล้ๆเวลาครูบอกกัน
มันน่ากินเหมือนคุณแม่จังเลยนี่ มันน่ากินช่างเหลือเกินให้พม่ายกให้ซะงั้น นี่ช่วยกันทำนะครับ สาวพม่า
นี่เลยวางนี่เลย
ร้อนร้อนร้อน ระวังร้อนนะจ๊ะ มันช่างน่ากินเสียเหลือเกิน
ถ่ายรูปด้วย
ใส่จานก่อนสิคุณแม่
ไม่
อย่างนี้เลยเหรอ
ถ่ายรูป เราถ่ายเป็นชุดค่ะเราไม่ได้ถ่ายเป็น่จาน
นี
นี่ค่ะ
ขนมจีนแซ่บๆ ฝีมือคุณแม่ นี่กับคุณยายวันนี้แวะมาที่บ้าน นี่ของหนูของหนูของคุณแม่ น่ากินจังเลย เงี้ยว
สีทองไม่มีไหม
เงี้ยวนี้ของเหนือเหรอคนเหนือเหรอ
ใช่ค่ะ
เหนือ
นี่คนเหนืออยู่นี่ ว้าวดูด้วยดูด้วย
พี่เกพูดแบบสูตรโบราณ สูตรโบราณคนเหนือแทๆ
อ่ะก็พูดเลยก็พูด้เองดิทำไมต้องให้พูดคนเดียวอ่ะทำไมไม่พูดมั่งอ่ะ
โบราณเนาะ
ออกกล้องหน่อยพูดหน่อยดิอร่อยไหม
ไม่ยังไม่ได้กินเลย
อ้าวเหรอนึกว่ากินแล้ว <laughs> ดูทรงตีนเอ้ยไม่ใช่ดูขาไก่ ถ้ามีกลิ่นมีเครื่องในด้วยนะ
ไม่ใส่
ไม่ถ้าใส่อ่ะผมชอบกลิ่น
ถ้าใส่ก็อร่อย
ใช่กลิ่นอร่อยกลิ่นอร่อย
ใส่ได้ใช่ไหมแม่
ใส่เกินใส่ตับใส่
ก็แล้วแต่
มันก็แค่เป็นกลิ่นเนาะเป็นกลิ่นเนาะมันจะไปทำให้ไม่อร่อยได้ไงมันก็ยิ่งอร่อยดิกลิ่นอร่อย
มันก็คือ ใช่ มันก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ
กลิ่นกับตับ
ใส่ก็ได้ แต่หนูว่าตับมันจะทำให้รสเสียมาเพราะมัน
ดูด้วยดูด้วย มันน่าช่างน่าเหลือเกิน
อยู่ไหนมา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 
มามามาเรามากินกัน
อ่ะพ่อเกดสามตีนละ
โอ้ได้เลยสามตีนจุกๆไปเลย
เดี๋ยวพ่อเกดเติมเอา
ไอ้นี่หาเรื่องซะแล้ว
อ่ะแม่หนิงลุกตักเองเลยนะเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะอยากกินอะไรตัก
Okay.
ฝีมือคุณแม่ของเรานะครับกับคุณยายนี่ ขาไก่จะเคี้ยวกระดูกกลืนไปหมดเลยครับจะไม่ให้เหลือเลยครับ ดูผักด้วยหยิบเองเลยกระเทียมเจียวรสเด็ดของแม่ผมนี่ อร่อยมาก <laughs> อื้อหือ